สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมานำเสนอเข็มขัดหัวล็อกอัตโนมัติ BOG รุ่น B-64 ค่ะ รุ่นนี้นะคะจะมาพร้อมกับกล่องใส่เข็มขัดที่สวยงามค่ะ สามารถนำไปทำเป็นกล่องของขวัญให้กับคนพิเศษได้อีกด้วยนะคะ ด้านในกล่องนะคะก็จะมีเข็มขัดให้1เส้นค่ะ แล้วก็จะมีตัวล็อกสายเข็มขัดให้ด้วยนะคะ ขนาดความยาวของสายนะคะจะอยู่ที่ 120 เซนติเมตรค่ะ รองรับขนาดเอวได้สูงสุดถึง 43 นิ้วค่ะ หัวสายนะคะทำมาจากสายหนังแท้ค่ะ อายุการใช้งานก็คือยาวนานมากๆเลยค่ะ สามารถโดนน้ำได้แช่น้ำได้ไม่มีกลิ่นเหม็นอับเลยนะคะ มีการเย็บที่แน่นหนาและประณีตมากๆเลยค่ะรุ่นนี้ ส่วนที่ล็อกเข็มขัดนะคะจะเป็นยางแข็งค่ะ ล็อกแน่นไม่มีหลุดระหว่างในการใช้งานค่ะ วิธีการปลดล็อกสายเข็มขัดนะคะ ก็ง่ายมากเลยค่ะ ตรงนี้นะคะจะมีแกนปลดล็อกนะคะ เราก็กดลงแล้วเราก็ดึงออกมาได้เลยค่ะ เท่านี้ก็เสร็จสิ้นแล้วค่ะ หากลูกค้านะคะต้องการที่จะตัดสายเข็มขัด หรือว่าจะเปลี่ยนสายเข็มขัดนะคะ สามารถถอดหัวเข็มขัดออกได้ด้วยนะคะ วิธีการถอดนะคะ ตรงนี้นะคะเราก็กดเปิดได้เลยค่ะ แล้วเราก็ดึงสายออกมาได้เลยค่ะ หัวเข็มขัดนะคะทำมาจากโลหะอัลลอยค่ะ แข็งแรงทนทานมากๆเลยค่ะ ไม่หักงอง่ายแล้วก็ไม่เป็นสนิมง่ายด้วยค่ะ ดีไซน์ก็คือสวยงามมากๆเลยค่ะ วิธีการใส่สายเข็มขัดนะคะ ตรงนี้นะคะจะมีช่องนะคะ เราก็เสียบสายเข้าไปได้เลยค่ะ แล้วก็กดล็อกเลยค่ะ เท่านี้ก็เสร็จสิ้นแล้วค่ะ การใส่สายเข็มขัดนะคะ ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็เสียบสายเข้าไปเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะ ล็อกแน่นมากๆเลยค่ะ สินค้าของเรานะคะมีรับประกันทุกชิ้นค่ะ หากมีข้อสงสัยนะคะ สามารถทักแชทสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ ทางร้านเรามีแอดมินคอยให้บริการตลอดค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดสินค้าใหม่ๆจากทางร้าน อย่าลืมกดติดตามร้านค้าของเรานะคะ หากสนใจกดสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยค่ะ ทางร้านเรายินดีให้บริการค่ะ สวัสดีค่ะ